สวัสดีค่ะ นักเรียนทุกคนจากชั่วโมงที่แล้วที่เราได้มาเรียนเกี่ยวกับรูปแบบของปฏิทิน ว่าปฏิทินเนี่ยสามารถบอกวัน บอกเดือนและก็บอกปีได้ด้วยนะคะ ทีนี้วันนี้เนี่ยเราก็จะมาเรียนรู้ว่าวันที่แสดงไว้ในปฏิทินเนี่ย มีกี่วันและกลุ่มของวันนั้นๆเนี่ยเรียกว่าอะไร เรามาชมวิดีทัศน์ที่คุณครูจะให้ดูต่อไปนะคะ
เจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธสีส้มวันพฤหัสบดีสีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบายเพราะคือวันเสาร์
เป็นอย่างไรคะนักเรียน หลังจากฟังเพลงสีของวันไปแล้ว มีใครรู้บ้างคะ ว่าในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดกี่วัน
เจ็ดวันครับ
เก่งมากพัด แล้วอย่างนี้ในหนึ่งสัปดาห์พัดต้องมาโรงเรียนกี่วันเอ่ย
ห้าวันครับครู
ถูกต้องค่ะ ในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวัน โดยวันแรกคือวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และสุดท้ายวันเสาร์ค่ะ ส่วนวันที่นักเรียนมาโรงเรียนมีทั้งหมดห้าวัน เริ่มจาก วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี จนถึงวันศุกร์ค่ะ นั่นเท่ากับว่า นักเรียนมีวันหยุดที่จะใช้พักผ่อน และทำกิจกรรมกับครอบครัวทั้งหมดสองวัน คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนหลายคนสับสนวัน คิดว่าวันจันทร์คือวันแรกของสัปดาห์ เนื่องจากเป็นวันที่นักเรียนมาโรงเรียนวันแรก แต่ถ้าจะให้นับอย่างถูกต้องตามปฏิทินแล้ว วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ค่ะ นักเรียนของครูเก่งขนาดนี้ คราวนี้เรามาเล่นเกมตอบคำถามกันบ้างดีกว่า คนที่ตอบครูได้มากที่สุด ครูมีรางวัลเป็นดินสอให้ค่ะ นักเรียนคะ เดี๋ยวครูจะถามว่า สีประจำของแต่ละวันมีสีอะไรบ้าง นักเรียนลองนึกย้อนในเพลงแล้วตอบครูนะคะ ใครที่รู้คำตอบแล้ว ยกมือตอบครูได้เลยค่ะ สีประจำวันจันทร์คือ
สีส้มครับ
ผิดค่ะ
สีเหลืองค่ะ
ถูกค่ะจินดา เก่งมาก ต่อไปสีประจำวันเสาร์คือ
สีม่วงค่ะ
ถูกค่ะ ต่อไป สีประจำวันอาทิตย์คือ
สีแดงครับ
ถูกค่ะ ต่อไปสีประจำวันพฤหัสบดี คือ
สีส้มครับ
ถูกค่ะ ต่อไปนะคะ สีประจำวันอังคารคือ
สีเขียวค่ะ
ผิดค่ะ
สีชมพูครับ
ถูกค่ะ นักเรียนคะ ข้อสุดท้ายนี้ยากหน่อยนะคะ เพราะข้อนี้ใครตอบถูกจะได้สองคะแนนค่ะ โดยครูจะถามทั้งสองวันว่า วันพุธ และวันศุกร์ มีสีประจำวันคือสีอะไรบ้าง รอสัญญาณจากครูก่อนนะคะ เริ่มค่ะ จินดายกมือก่อน ตอบเลยค่ะ
สีเขียวและสีฟ้าค่ะ
ถูกต้องค่ะ จินดาตอบถูกสองข้อ แต่ตอบข้อพิเศษได้เพิ่มสองคะแนน รวมเป็นสามคะแนน จินดาได้รับดินสอแท่งนี้ไปเลยค่ะ นักเรียนปรบมือให้กับจินดาหน่อยค่ะ
น้องๆรู้จักวันทั้งเจ็ดวันกันหรือเปล่าเอ่ย ในหนึ่งสัปดาห์จะมีวันทั้งหมดอยู่เจ็ดวันนะครับ เริ่มด้วยวันอาทิตย์ วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี วันศุกร์ และวันเสาร์ครับ น้องๆรู้แล้วว่าในหนึ่งสัปดาห์มีทั้งหมดเจ็ดวัน แต่น้องๆรู้หรือเปล่าครับว่าวันทั้งเจ็ดจะเรียงลำดับอย่างไร วันนี้เรามีวิธีการจำมาสอนครับ วิธีการจำก็ง่ายมากเลย เพียงแค่น้องๆใช้ตัวเลขนับคู่ไปพร้อมๆกับวันดังนี้ครับ วันแรกของสัปดาห์คือวันอาทิตย์ น้องๆหลายคนอาจจะสับสนคิดว่าวันแรกของสัปดาห์คือวันจันทร์ เพราะเป็นวันแรกที่น้องๆไปโรงเรียน แต่ถ้านับแบบถูกต้องตามปฏิทินแล้ว วันอาทิตย์คือวันแรกของสัปดาห์ครับ วันที่สองของสัปดาห์คือวันจันทร์ครับ วันที่สามของสัปดาห์คือวันอังคาร วันที่สี่ของสัปดาห์คือวันพุธ วันที่ห้าของสัปดาห์คือวันพฤหัสบดี และวันที่หกของสัปดาห์คือวันศุกร์ และวันสุดท้ายวันที่เจ็ดของสัปดาห์คือวันเสาร์ครับ น้องๆอย่าลืมฝึกไล่ดูนะครับ เรามาดูอีกหนึ่งตัวอย่างง่ายๆครับ ในหนึ่งสัปดาห์เราต้องไปโรงเรียนทั้งหมดห้าวันด้วยกัน คือวันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ครับ ส่วนอีกสองวันนั้นก็จะเป็นวันที่น้องๆ จะได้พักผ่อนและได้ทำกิจกรรมต่างๆในวันหยุดร่วมกับครอบครัว ซึ่งก็คือวันเสาร์และวันอาทิตย์ครับ ถ้าน้องๆนำวันทั้งหมดมารวมกันก็จะครบเจ็ดวันพอดีครับ นี่ก็คือวันทั้งเจ็ดวันในหนึ่งสัปดาห์นะครับ
หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวันมีสีมีสันมากมาย วันทุกวันช่างสดใสตามสีที่เราท่องจำ สีแดงคือวันอาทิตย์ สีเหลืองก็คือวันจันทร์ สีชมพูวันอังคาร สีเขียวก็คือวันพุธ สีส้มวันพฤหัสบดี สีฟ้าก็วันศุกร์ไง สีม่วงนั้นแสนสบาย เพราะคือวันเสาร์
คราวนี้น้องๆทุกคนก็ได้รู้กันไปแล้วว่าวันทั้งเจ็ดในหนึ่งสัปดาห์มีวันอะไรบ้างและเรียงลำดับอย่างไร แถมยังรู้อีกว่าแต่ละวันมีสีประจำวันอย่างไรบ้าง น้องๆอย่าลืมหมั่นทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนกันไปแล้วด้วยนะครับ ในครั้งหน้าเราจะได้เรียนรู้เรื่องเดือนทั้งสิบสองเดือนกันครับ วันนี้ต้องลากันก่อนแล้ว และพบกันใหม่นะครับน้องๆสวัสดีครับ
จากวิดีทัศน์ที่นักเรียนได้ดูมาแล้วเนี่ยทำให้เราทราบว่าหนึ่งสัปดาห์นั้นนะคะมีเจ็ดวัน ประกอบด้วยวันอะไรบ้างเรามาสรุปบทเรียนจากเพลงที่คุณครูจะให้นักเรียนร่วมกันร้องนะคะ สวัสดีค่ะ
เพลงนี้ให้พวกเรารู้จักวันและสีต่างๆในหนึ่งสัปดาห์นะคะ เด็กๆต้องรู้จักว่าเจ็ดวันเป็นหนึ่งสัปดาห์ หรือสัปดาห์หนึ่งมีเจ็ดวัน จะเรียกว่าหนึ่งสัปดาห์หรือหนึ่งอาทิตย์ก็ได้ค่ะ แล้วในแต่ละวันก็จะมีสีประจำวันค่ะ วันอาทิตย์มีสีแดงนะคะ วันจันทร์ก็สีเหลือง วันอังคารสีชมพู วันพุธสีเขียวค่ะ วันพฤหัสบดีสีส้ม วันศุกร์สีฟ้าค่ะ แล้ววันเสาร์วันสุดท้ายนะคะ ก็เป็นสีม่วงค่ะ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เด็กๆต้องไปโรงเรียนเรียนหนังสือกันนะคะ วันเสาร์และวันอาทิตย์โรงเรียนหยุดค่ะ ไม่ต้องไปโรงเรียนกันนะคะ แต่ยังไงก็ต้องขยันทำการบ้านแล้วก็ต้องทบทวนบทเรียนกันด้วยนะคะ